แห่เป็นห่วงเป็นใยกลางดึกเลยค่ะ คุณแม่กานต์วิภากรของเราภรรยาสุดสวยของพี่เสกโลโซ บอกเลยว่างานนี้เป็นห่วงมากๆ เมื่อได้ออกมาโพสต์รูปนะคะของคุณกานต์เนี่ยนอนแอดมิดเข้าโรงพยาบาลกลางดึกค่ะ มีสายน้ำเกลือนะเข้าห้อยระยงระยาง มีข้อความรายงานถึงสิ่งที่เกิดขึ้นคือแอดมิดกลางดึก ร่างกายย่ำแย่จริงๆ อายุเยอะแล้วเราต้องทำงานน้อยลงนะคะ จริงๆหรือเนี่ยแล้วใครจะทำล่ะ ทั้งวูบบ่อยๆ ทั้งอ้วกทั้งเพลียทั้งเครียดสะสมไม่รู้จะอยู่ทันได้เห็นความสำเร็จของลูกทั้งสามหรือไม่ อันนี้แหละที่เรากังวลมากๆ เขาสามคนคือชีวิตของกานต์ค่ะ แม่รักเสือกวางลอนดอนและห่วงกำลังใจไปหมดกังวลใจไปหมดเลย ลูกรักของแม่ ทางด้านพี่เสกก็คอยเฝ้าดูแลไม่ห่างเลย ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้มีการโพสต์รูป พร้อมกับข้อความที่ภรรยานอนแอดมิดที่โรงพยาบาลเช่นกัน แล้วก็มีข้อความคนเฝ้าหลับอย่างไว แต่คนไข้ยังไม่หลับ เช้านี้พี่เสกกับแอดมินกานต์จะต้องตรวจสุขภาพทั้งสองคนปลอดภัยนะเราเสกแล้วก็อดอาหารอดน้ำ แปด ชั่วโมง เพื่อตรวจสุขภาพตอน สิบเอ็ด โมง แอดมินกานต์จะโดนเอาเลือดไปตรวจก่อนงดน้ำงดอาหาร แปด ชั่วโมงฝันดีบายบ่อยป่วยบ่อยมากในข้อนี้ค่ะบ๊ายบายไป งานนี้บอกจากใจเลยว่าเรื่องราวพี่พี่กานต์โพสต์น่าจะเป็นความกังวลใจในตอนรักษาตัวเองพี่กานต์ก็ป่วยบ่อยนะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับในเรื่องราวของเพจพี่เสกจะเห็นเลยว่าพี่กานต์น่ะไม่ว่าจะเป็นการเวียนหัวการหน้ามืดการเป็นลมและต่างๆนานานี่เยอะมากๆเป็นห่วงเป็นใยหายไวๆนะคะ